สวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้คลิปนี้แอดมินมาแจ้งราคาข้าวเปลือกล่าสุดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด เผลอแป๊บเดียวก็วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้วเนาะมาดูกันเลยว่าราคาข้าวเปลือกล่าสุดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด ราคาเท่าไหร่ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคาข้าวเปลือกมาแจ้งพี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบกัน ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ราคาข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทต่อตัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตันจ้ะข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้าราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทต่อตัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันจ้ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทต่อตัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อตัน โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ